สบายดี LT Vision รถไฟลาวจีนเตือนระวังการบุกรุกบริษัทรถไฟลาวจีนนะครับกำลังเตือนผู้ที่บุกรุกหรือปีนข้ามสิ่งกีดขวางเข้ามาในเขตหวงห้ามของพื้นที่อย่างผิดกฎหมายครับการกระทำดังกล่าวนะครับอาจถึงตายได้เลยนะเขาว่ากันอย่างนั้นชาวบ้านหลายคนครับได้ถูกจับโดยเจ้าหน้าที่ทางการรถไฟเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับโดยเขาได้ปีนเข้าข้ามรั้วรถไฟนะครับโดยตามคำแถลงการที่ออกโดยบริษัทรถไฟลาวจีนบนเพจ Facebook นะครับว่าโดยกฎหมายของการรถไฟห้ามไม่ให้ปีนเข้าทางรถไฟหรือปีนรั้วและสิ่งกีดขวางรอบๆนะครับอย่างเคร่งครัดนะห้ามเด็ดขาดนะครับเพราะตรงนั้นเนี่ยจะมีอันตรายจะมีทั้งไฟฟ้ามีอะไรหลายๆอย่างนะครับบริษัททางรถไฟลาวจีนได้กล่าวต่อครับว่านอกจากจะเป็นการทำผิดกฎหมายแล้วเนี่ยการปีนข้ามสิ่งกีดขวางหรือข้ามทางในพื้นที่ที่ไม่ได้รับอนุญาตยังจะเป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับการกระทำดังกล่าวอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตโดยนอกจากตัวเองจะได้รับอันตรายแล้วเนี่ยอาจจะทำอันตรายให้กับผู้ขับขี่รถไฟนะเส้นทางที่รถไฟมาและผู้ที่โดยสารในรถไฟนะครับอาจจะต้องเบรกกระทันหันหรือเกิดอุบัติเหตุได้โดยโชคดีนะครับในการรายงานนี้เขาบอกว่าไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดครับแต่มันก็สร้างความรบกวนให้กับสายไฟใต้ดินนะครับซึ่งถ้าเกิดเหตุเสียหายไปแล้วเนี่ยอาจจะเกิดโศกนาฏกรรมได้ครับโดยชายคนหนึ่งครับที่ได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลโดยอาการที่ถูกไฟฟ้าลวกนะครับไฟฟ้าช็อตนะครับหลังจากพยายามขโมยสายไฟตามแนวรถไฟลาวจีนเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งครับที่จบลงด้วยการเสียชีวิตของชายคนหนึ่งซึ่งถูกไฟดูดขณะตัดสายเคเบิลที่สวนนาทรายทองของการรถไฟลาวจีนในนครหลวงเวียงจันทร์เมื่อตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับครับก็เป็นข่าวเป็นข่าวกันเยอะนะครับสำหรับในเรื่องของอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นย้ำเลยนะครับว่าอย่าเข้านะเพราะว่ามันมีสายไฟทั้งใต้ดินทั้งบนดินอันตรายมากๆนะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี